สวัสดีครับไทยนิยม ผมดีนานจากวง zolar ครับ วันนี้ผมแต่งชุดไทยพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของ Night Museum กับการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี พระราชวังพญาไทที่มีการเนรมิตสถาปัตยกรรมภายในวัง โดยการตกแต่งประดับประดาไปด้วยแสงสีเสียงและงานศิลปะ ในรูปแบบสื่อผสมที่มีความสวยงามและอลังการมากๆเลยครับ และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีชื่อว่าสวนรื่นรักมัทนาที่มีการตกแต่งไปด้วยดอกกุหลาบสีแดงมากถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ดอกด้วยกันครับ
คือจริงๆแล้วฮะการฉลองหรือสมโภชพระราชวังพญาไทเนี่ยฮะเรามีแผนมาระยะหนึ่งแล้วฮะตั้งแต่งานร้อยปี แต่ว่าด้วยภาวะโควิด แล้วก็ความไม่พร้อมเป็นต่างๆเนี่ยทำให้มาถึงเป็นงานปัจจุบัน แล้วทีนี้ก็มีทีมมาคุยกับทางมูลนิธิว่าเอออยากจะเปิดพื้นที่เนี่ยทำงานที่สามารถที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาร่วม หรือว่าได้เข้ามารับชมอะไรต่างๆ ในพระราชวังก็เลยเกิดเป็นการจัด Night at the Museum งานนี้ขึ้นมานะฮะ โดยที่เราจะสอดแทรกเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเป็นไปของพระราชวังที่มีประวัติศาสตร์เนี่ยที่ยาวนานแล้วก็มีผ่านพ้นความเปลี่ยนแปลงต่างๆ มาเยอะในงานนี้นะฮะก็คือเรื่องมรณพาธาซึ่งท่านทรงพระราชนิพนธ์แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นที่นี่ จากที่คุยกับทีมงานฮะแล้วก็ได้สัมผัสกับทีมมาเนี่ยก็คือทุกคนมีความตั้งใจหมดแล้วทุกคนอยากจะช่วยอยากจะทำทุกอย่างเรามี space แล้วเราเป็น space ที่สวยมีเรามีสวนเรามีตึกที่สวยมี fresco มี facility มีทุกอย่างแล้วอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยฮะมันมีความเป็นไปได้ที่จะทำอยากจะทำให้เป็นเป็น festival ที่แบบเออคนอยากจะมาเที่ยวมาชม คิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสอดคล้องกับความชอบของคนในปัจจุบันนะฮะแล้วคืออย่างมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกัน เราจะมาที่นี่เนี่ยแล้วแล้วมองว่าเป็นพระราชวังแล้วแบบจะหรูหรา มีร้านกาแฟเลยไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคืออยากจะเชิญทุกคนเนี่ยมาเที่ยวมามาสัมผัสที่นี่เราพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้สอดคล้องกับทุกๆ ช่วงอายุวัยรุ่นก็สามารถมาได้ผู้ใหญ่ก็สามารถมาได้ พาพ่อพาแม่พาแฟนพาครอบครัวมานั่นแหละฮะก็คือเป็นจุดประสงค์ของทีมงาน งาน Night at Museum ที่นี่นะฮะเราเริ่มแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เราจะเปิดไปถึงวันที่ สิบหก มีนานะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับทราบข่าวอยากจะเชิญชวนมาเที่ยวเพราะว่าเราไม่ได้จัดแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าข้อสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะจัดขึ้นมาแต่มันเป็นการที่ทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำสิ่งเดียวกัน อยากจะให้ทุกคนได้ได้ชื่นชม แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับฟังแล้วก็ได้เห็น